ผมตื่นมาแบบนี้ทุกวันเลยครับ มาเช็คกับตัวเองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความฝัน น้อยคนมากนะครับ ที่จะได้เป็นแฟนกับคนที่ตัวเองแอบชอบ แล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ
แย่งดิไม่แย่งดิ มาดิ
ใช่แล้วครับ ตามสูตรเป๊ะ Friend Zone ผมแอบชอบเพื่อนครับ มันชื่อภู
ไอ้ตะวันทำไมมึงอ่อนจังวะ
ไม่ได้อ่อนเว้ย กูแค่ยังไม่ได้เอาจริง
งั้นมึงช่วยเอาจริงแล้วเซฟลูกนี้ให้กูดูหน่อย
ได้ มา
ไปเลยครับไปคุณหนูไป ไปเก็บบอลมาเลยครับ
เพราะมันเป็นงี้ครับ ใครจะอยู่กับมันได้ แต่ถึงอย่างนั้น มันก็รักผมนะครับ
เฮ้ย มึงโยนดีๆไม่ได้เหรอวะ
อืม รักกูเชียร์ ชาเย็นหรือโกโก้
ชาเย็น
ผิด โกโก้ ทุกวันนี้ทำตัวเหมือนเป็นแฟนมึงเลยวะ
ไม่เหมือนวะแฟนน้องทำอีกอย่าง
ทำอะไรวะ
คืนนี้มึงมานอนบ้านกูดิ
เดี๋ยวกูบอก กูว่า ถ้ามึงมีแฟนกูหมาแน่เลยว่ะ
เอ้า กูคิดว่ามึงหมาตั้งนานแล้วนะเว้ย เฮ้ยมึงถ่ายรูปกูหน่อยดิ
เฮ้ยถ่ายให้กูก่อนตรงนี้นี่นี่เอาแล้ว
ไม่เอาอย่าถ่ายตรงนี้มาถ่ายรูปกูก่อนแป๊บเดียวเร็วๆโอ้โหเดี๋ยวแสงโมยตะวัน
หนึ่งสองสามเปลี่ยนหนึ่งสองสามดี เปลี่ยน
เฮ้ยพอละดูรูปไปดิเป็นไงบ้างวะ มึงยิ้มอะไรวะ
ฮะ เปล่า ไม่ได้ยิ้มอะไร
ก็กูเห็นมึงดูรูปกูแล้วมึงยิ้มอะ
ไม่มี ถ่ายรูปให้กูหน่อย
เออเออ หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม เออ มาเปิดประตูให้ผัวหน่อย
เฮ้ยมึงมาได้ไงอะ
กูไปเตะบอลกับรุ่นพี่แถวนี้มา วันนี้กูไม่กลับบ้านนะกูไม่ทั้งตัวเลยว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
วันนี้กูขอนอนห้องมึงวันหนึ่งนะ
มึงลุกขึ้นมาก่อนไปอาบน้ำก่อน
กูนอนห้องมึงวันหนึ่งแล้วกัน
มึงนอนเตียงกูสภาพนี้ไม่ได้
กูเมื่อยไม่เอา
เฮ้ยเสื้อมึงเหม็นไปหมดแล้วเนี่ยเหงื่อเต็มไปหมดเลยลุกมา
โอ้อะไรของมึงวะ
เร็ว เฮ้ยภูลุก
โอ้ยอะไรกูจะนอน
มา เฮ้ย ตอนนี้ผมเลือกที่จะเสี่ยงออกจาก Friend Zone ไม่รู้ผลลัพธ์จะออกมายังไง แต่ผมก็คงต้องยอมรับมัน ไว้วันหลัง ผมจะมาเล่าตอนคบกันให้ฟังนะครับ